สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องร้านพลอยเจริญซาวด์นะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งชุดเครื่องเสียงเนาะ โรงงาน ชุดเครื่องเสียงโรงงานขาวดำครับ มื้อนี้พอดีมีการสูญเสียเนาะ ก็เสียใจนำญาติพี่น้องเพิ่นอยู่นะครับ มื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิพาเข้าไปเบิ่งนะครับ เครื่องเสียงที่ใช้ในงานนะครับ ว่าเพิ่นใช้อุปกรณ์อิหยังแหน่นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งนะครับ ไปเลยครับ ครับผม สวัสดีครับ นี่อาจารย์ใหญ่เพิ่นนะครับ อาจารย์ใหญ่เพิ่นนะครับผม สวัสดีครับ พอดีจะมาขอถ่ายเพิ่นนะครับ พอดีผ่านมาพอดี งานขาวดำเนาะ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งครับ เพิ่นใช้อุปกรณ์อิหยังแหน่ครับผม อันนะครับ มิกที่ใช้นะครับ เป็นของอันโตนะครับ มิกที่ใช้เป็นของอันโต อันโตไลท์ 802 นะครับ หกช่องนะครับ หกช่องไมค์นะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ ตัวนี้ให้เสียงที่ดีนะครับ เอฟเฟกต์ก็ใสเลยครับ เอฟเฟกต์ของอเล็กซิสนะครับ ตัวนี้มิกตัวนี้ถือว่าเสียงดีเลยทีเดียวนะครับ นะครับ ปลั๊กไฟเป็นของ NTS นะครับ ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟ NTS ไมค์เป็นของชัวร์ครับ ชัวร์ UR 24D นะครับ แล้วก็คอร์ด DBX ครับ คอร์ดของเพิ่นเป็นคอร์ดดิจิ คอร์ดสามทางนะครับ เล่นสามทาง แต่ว่าเล่นแค่สองทางนะครับ เป็นคอร์ดสามทาง แต่ว่าเล่นสองทางครับผม Power ที่ใช้ขับเบสนะครับ เป็นทาดาครับ ทาดา ทาดาโปร 15 โปร 15.5 ครับ แล้วก็ Power ที่ใช้ครับ เสียงกลางแหลมก็สิเป็นทาดาคือกันครับ 4 Channel นะครับ เป็นทาดา 4 Channel นี่ครับ HCC 13.5 นะครับ เป็น Power ที่ใช้ขับกลางแหลมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตู้นะครับ ที่เพิ่นใช้ ว่าเพิ่นใช้สูตรหยังแหน่นะครับ ตู้ที่ใช้งานนะครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตู้ครับผม ครับ ตู้นะครับ ตู้เป็น 4 คูณ 4 นะครับ เป็น 4 คูณ 4 นะครับ ตู้เบสเป็นของ B พันนะครับ เป็น B พัน ดอกอิหยังก็บ่เห็นนะครับ อยู่ข้างในครับผม แต่ว่าตู้กลางแหลมนี่เป็น 15 นะครับ หน้า 15 นะครับ ตู้กลางแหลมหน้า 15 เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดฮ่มให้นะครับ นี่เพิ่นเฮ็ดฮ่มให้ ช่วงนี้ฝนอาจสิชุบนิดจักหน่อยครับ เฮ็ดฮ่มให้ก็ดีกันครับ ถนอมของที่ใช้นะครับ นี่ครับ ซุ้มเสียงกับ B พันนี่ก็ถือว่านุ่มนะครับ ให้ความนุ่ม นุ่มแล้วก็เบสลอยดีนะครับ ตู้กลางแหลมนะครับ PS 15นะครับ4ใบนะครับ เป็นชุด 4x4 นี่ครับ นี่ครับตั้งขางนะครับตั้งขางตู้นะครับ ครับผม พาพี่พ่อน้องมาเบิง ตู้ที่ใส่นะครับ ครับผมเอาสำนีนะครับเนาะครับผม วันนี้เอาสำนีครับ สวัสดีครับ